สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
เออ
ที่ผมก็ ทำหน้าที่เป็นพ่อพราหมณ์ สวด สู่ขวัญ ทุกสิ่งทุกอย่างบรรณาขวัญแต่งงานขวัญ น้อย ทุกอย่าง
ครับ
ที่เป็นสู่ขวัญ ว่ามีการมีงานติดต่อไป สู่เขาเราควรให้ก็เชิญ
ให้ลูกหลานเนาะให้ลูกหลานแถวเอ่อแถวบ้านหนองกุงเผือกแถวเอ่อตำบลลำหนองแสนเฮานี่เนาะพ่อ
ครับครับตำบลลำนองแสนตำบลเขาเราตำบลหนองกุงจี
ครับเออ จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะพ่อ
ครับครับครับ
เว้าง่ายคือเป็นเป็นนักปราชญ์ชาวบ้านเนาะครับพ่อเออครับ
ครับครับ
ผู้ใดสนใจเนาะนะครับ สนใจเนาะอ่าฝาก เบอร์โทรเบอร์หยังพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสี่แปด
เก้าสี่แปด
เก้าหนึ่งหกห้า
เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งหกห้า
เก้าหนึ่งหกห้าเอาทบทวนครับ ทบทวนอีกครับ หมายเลขครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
เก้าสี่แปด
ครับ
เก้าหนึ่งหกห้า
ครับ ครับก็รอรอเบิ่งเสียงเนาะครับเสียงสิทุมจั่งส่ำใดนะครับ เอ่อเสียงพ่อเสียงทุ้มเด้เอ่อพ่อก็เป็นคนบ้านหนองกุงเผือกนี่เนาะครับ
เออ เออ
ครับโอเคครับเอ่อสวัสดีครับพ่อ
เออ
เอ่อครับ